สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับช่อง คิตตี้จัง Channel อีกเช่นเคยเป็นประจำทุกวันนะคะ กับด้านความเชื่อ และสิ่งลี้ลับต่างๆ ทางสายมูเตลูค่ะ วันนี้คิตตี้จัง Channel จะพามาทำคลิปการขอขมาเทวดานะคะ หลายๆคนอาจจะยังไม่มีใครเคยทำมาก่อนนะคะ เป็นการเสริมการเงินให้มั่นคงอย่างมั่งคั่ง เพิ่มดวงโชคลาภให้มากขึ้นค่ะ ก่อนอื่นให้หาเทียนมาหนึ่งคู่แบบนี้นะคะ จุดขนาดใดก็ได้ ธูป สิบหก ดอกค่ะ แล้วก็นำเหรียญ เก้า บาทใส่ลงไปในดินแบบนี้เลยนะคะ ให้เราจุดธูปแล้วกล่าวแบบนี้นะคะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 นะโมเม สัพพะเทวานัง สะมาโส อะเวโร มหาการุณิโก สะมนุสสา อธิษฐานา ปะกาเสสิ ปะกาสิตตัง อริยสัจจัง เทวตานัง ปะการาจะ ปัจจุปันโน จะอะนาคะโต มังคละการัง ตะทิฏฐติ สุมังคลัง สุปฏิตัง สุปะพลัง สุขาวหัง สุขพลัง อายุวันนัง สุขียสา สาธุ สุเทวตา อารักขา ประสิทธิเม สัพพสิทธิ พระวันตุเม สุสาอาหะ สวดจบแล้วก็ให้เราขอพรตามที่เราปรารถนาได้เลยนะคะ ให้เราพูดแต่สิ่งที่ดีๆ ขอขมาเทวดาแล้ว กล่าวบทแล้ว เราก็พูดไป พูดแต่สิ่งที่ดีๆเข้าหาตัวเรานะคะ จะพูดอย่างไรก็ได้ คำว่าดีนี่หมายถึงดีทั้งหมดค่ะ แล้วเราก็ปักธูปลงไปนะคะ แล้วก็เอาดินกลบเหรียญเก้าบาทที่เราใส่ลงไปนั้นไว้นะคะ ถึงเทียนจะดับก็ไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่า กลางแจ้งกลางวันมักจะมีลมพัดผ่านไปมาค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ เป็นการขอขมาเทวดากลางแจ้งนะคะ สามารถทำได้ทุกวันนะคะ ถ้าหากใครยังไม่เคยลองทำให้ลองทำดูค่ะ สำหรับคำสวดเดี๋ยวคิตตี้จัง Channel จะ ลงรายละเอียดไว้ใต้คลิปนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ของคิตตี้จัง Channel ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์เพื่อบอกต่อเป็นธรรมทาน และเป็นประโยชน์ต่อไปให้เพื่อนๆได้รับฟังรับชมด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆต่อไปค่ะ สำหรับวันนี้ช่องคิตตี้จัง Channel ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ